นับแต่โบราณกาลมามีสองเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังและอำนาจเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาอย่างยาวนานจนเกิดสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์ขึ้นหลายครั้ง หนึ่งคือแวมไพร์เจ้าแห่งรัตติกาล หนึ่งคือแวร์วูฟสัญชาตญาณแห่งสัตว์ร้าย ความบาดหมางนี้ถึงจะผ่านเป็นพันปีก็ยังคงอยู่แม้ว่าปัจจุบันจะมีสัญญาไม่ลุกล้ำกันก็ตาม
เดี๋ยวก่อนสิอามฟังเราก่อนได้ไหม มันไม่ใช่อย่างที่เธอเข้าใจนะเว้ย
ถ้าเธอยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ เราก็ไม่มีอะไรต้องคุยกันอีก คัดโอเค ใช้ได้เลยล่ะเอพริลเยลลี่ ยอดวิวต้องปังแน่นอนเลย เอาวันนี้แยกย้ายกันพักผ่อนได้
เอพิวเป็นศิลปินหนุ่มหน้าหวานที่ได้รับความนิยมก่อนเข้าวงการโดยเฉพาะเมื่อซีรีส์ที่เขาประกบคู่กับนางเอกหน้าใหม่สายหวานเหมือนกันอย่างเยลลี่ปล่อยตัวอย่างออกมาก็ยิ่งทำให้กระแสคู่จิ้นเอพิวเยลลี่โด่งดังในโลกอินเทอร์เน็ตเป็นอย่างมาก
เป็นอะไรไปยะเอพริลทำหน้าบูดเป็นก้นลิงเชอะอย่าบอกนะว่าน้องเยลลี่ทักมาชวนไปกินข้าวด้วยอ่ะ
ก็เออนะสิ ขนาดนอกเวลางานนะยินนี่ยังตื้อผมไม่เลิกเลยอะ ปิดกล้องเรื่องนี้เมื่อไหร่ ผมไม่เล่นคู่กับเขาอีกแล้วนะเจ๊ บอกผู้ใหญ่ให้ด้วยล่ะ
ใจร้ายนะเนี่ย บางทีน้องเขาอาจจะชอบแกจริงๆก็ได้ แกไม่ได้รังเกียจที่เขาเป็น werewolf ไม่ใช่เหรอ
ความลับอย่างหนึ่งที่ไม่มีใครรู้นั่นก็คือทั้งเอพิลกับเบอร์รี่ผู้จัดการสาวรุ่นพี่คนสนิทนั้นเป็นแวมไพร์ครอบครัวของทั้งคู่ต่างใช้ชีวิตป่าปนร่วมกับมนุษย์มารุ่นสู่รุ่นในขณะที่เยลลี่คู่จิ้นสาวสวยของเอพิลนั้นมาจากครอบครัวตระกูลแวร์วูฟแต่นอกจากเยลลี่จะไม่รังเกียจที่เอพิลเป็นแวมไพร์แล้วดูเหมือนว่าเธอจะชอบเอพิลจนอยากจะเป็นคู่จริงขึ้นมาซะอีก เวลาว่างจากถ่ายซีรีส์หรืองานต่างๆเอพิลมักใช้เวลาอยู่กับการนั่งร้านกาแฟมุมเล็กๆในโรงแรมชื่อดัง ซึ่งร้านกาแฟที่เอพิลชอบมานั้นมีบริการขายเมนูพิเศษสำหรับแวมไพร์อย่างเขาโดยเฉพาะซึ่งเมนูพิเศษถึงจะทำมาจากเลือดแต่กลับไม่มีกลิ่นเหม็นคาวและจัดจานได้ใกล้เคียงกับอาหารทั่วๆไป
ได้แล้วค่ะคุณเอพริลเมนูพิเศษค่ะ
ขอบคุณครับ เออ ถ้าจะมองผมทะลุขนาดนั้นแล้วก็ถ่ายรูปกับผมได้นะครับ
ได้จริงเหรอคะอ้ายคืนนี้ฝันดีแน่เลยอ่ะ พี่เอพริลชวนถ่ายรูปคู่แบบเนี้ย <laughs>
ไอ้นี่เองเหรอที่เยลลี่มันชอบท่าทางหลงตัวเองชิบเป๋งเลย
คนที่พรวดเข้ามานั่งเก้าอี้อีกฝั่งตรงข้ามของเอพิลแนะนำตัวว่ายีนเป็นพี่ชายของเยลลี่คู่จิ้นของเขาในตอนนี้เองยีนไม่ได้มาตัวคนเดียวแต่กลับพาเพื่อนมาอีกสองคนกะเตรียมหาเรื่องกับผู้ชายที่น้องสาวชอบเต็มที่
เรารู้จักกันด้วยเหรอ เอ๊ะแล้วมานั่งที่คนอื่นเขาแบบนี้เนี่ยไม่ทราบว่าขออนุญาตด้วยยัง ไม่จำเป็นหรอกนะที่ข้ามาวันนี้เนี่ยก็เพื่อจะมาเตือนแกไม่ให้แกมายุ่งกับเยลลี่น้องข้าอีก ข้าไม่ยอมรับแวมไพร์อย่างแกเป็นน้องเขยอย่างเด็ดขาดเลย เออที่จริงแล้วคำนี้เนี่ยฉันต้องพูดมากกว่านะว่าให้ยายนั่นเลิกตามตื้อส่งไลน์มาหาสามเวลาหลังอาหารสักทีพูดตรงๆนะมันน่ารำคาญ นี่แกกล้าว่าน้องข้าขนาดนี้เลยเหรอ นี่แกวอนหาเรื่องซะแล้ว
แต่ก่อนที่เหตุการณ์ทะเลาะวิวาทภายในร้านกาแฟจะบานปลายไปมากกว่านี้ก็มีชายร่างสูงใหญ่มาดดูดีเข้ามาดึงแขนของยีนที่กำลังจะง้างต่อยเอพิลเอาไว้ได้ทันถึงจะเจ็บใจแต่ด้วยความที่ชายคนนั้นตัวสูงใหญ่กว่ามากทำให้ยีนจำต้องสงบศึกกับเอพิลไว้ก่อน
คนจะนั่งกินกาแฟเงียบๆถ้าจะตีกันก็ไปตีกันที่อื่น ฉันขี้เกียจย้ายร้าน ฝากไว้ก่อนเถอะนะไอเอพริลและอย่ามายุ่งกับน้องข้าอีกก็แล้วกัน
แม้ชายคนนั้นจะเข้ามาช่วยเอพิลไว้แต่ทันทีที่เอพิลจับสัญชาตญาณจากกลิ่นได้ว่าอีกฝ่ายเป็น werewolf ทำให้เอพิลเลือกที่จะกลืนคำขอบคุณและเปลี่ยนเป็นถ้อยคำที่ฟังดูไม่ค่อยดีแทนเอพิลยอมรับว่าเขาไม่ได้รังเกียจเผ่าพันธุ์ศัตรูอย่าง werewolf ขนาดนั้นแต่เพราะถูก werewolf อย่างยีนหาเรื่องก่อนเลยอดที่จะคิดเหมารวมไปชั่วขณะไม่ได้
นึกว่าทำแบบนั้นแล้วเท่มากเลยหรือไงพวก werewolf อย่างแกน่ะอย่าหวังจะได้คำขอบคุณจากฉันเลย ก็คิดไว้อยู่แล้วล่ะนะว่าพวกแวมไพร์หัวสูงน่ะมักจะแยกแยะไม่ค่อยเป็น ฮะช่วยไม่ได้นะก็พวกนายอยากสร้างภาพจำให้พวกฉันอคติกันเองนี่นะ
อ้าวคีตาไหนบอกว่าจะมาตอนบ่ายสามไงทำไมมาเร็วจังอะ
แต่ก่อนที่สงครามจะเกิดกลางร้านกาแฟอีกครั้งเบอร์รี่ที่ได้นัดเอพิลก็เข้ามาแทรกเป็นการห้ามทั้งคู่เอาไว้ได้ทันพอดี แต่ที่เอพิลแปลกใจกว่านั้นก็คือเบอร์รี่กลับเหมือนจะรู้จัก werewolf นิสัยเสียคนนี้ด้วยทำให้ได้รู้ว่าอีกฝ่ายชื่อคีตะเพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยของเบอร์รี่ และถึงแม้ว่าคีตะจะเป็น werewolf แต่ก็เป็น werewolf ที่รักสันโดษไม่นิยมทำร้ายแวมไพร์หากไม่ถึงเวลาจำเป็น
เอพริลจำที่เจ๊บอกได้ปะว่าเจ๊จะลางานสองเดือนไปฮันนีมูนกับแฟนระหว่างนี้เจ๊จะให้เพื่อนมาคอยช่วยงานแทนชั่วคราวนะ
เจ๊ นี่เจ๊อย่าบอกนะว่าผู้จัดการส่วนตัวผมชั่วคราวก็คือไอ้ werewolf เนี่ย
อย่าเรียกคีตะแบบนั้นสิเอพริลคีตะระหว่างที่ฉันไม่อยู่อ่ะฉันฝากน้องมาด้วยนะเชื่อว่าแกเอาอยู่
จากนั้นต่อมาคีตะก็เข้ามาทำงานแทนที่เบอร์รี่เป็นเวลาสองเดือนเต็มๆชีวิตที่สงบสุขของเอพิลเหมือนจะพลิกผันไปเล็กน้อย ปกติแล้วมีแต่คนต้องมาเอาอกเอาใจเขาขนาดเบอร์รี่ที่เป็นผู้จัดการคนสนิทยังไม่เคยจุกจิกเจ้ากี้เจ้าการ เพราะรู้ว่าเอพิลจะหงุดหงิดเอามากๆแต่ดูเหมือนว่าคีตะจะทำตรงกันข้ามทุกอย่างกับที่เบอร์รี่เคยทำ
อ่าเหรอ วันนี้คุณมีถ่ายโฆษณาตอนสิบโมงเช้านะครับผมกำลังจะไปรับให้เวลาเตรียมตัวแค่ห้านาที ผมต้องเจอคุณที่ล็อบบี้ อะไรของคุณวะเนี่ยนี่เพิ่งแปดโมงครึ่งเองจะรีบไปไหน นอนต่อดีกว่า
แต่ก่อนที่เอพิลจะได้นอนต่อนั่นเองเสียงนาฬิกาปลุกที่น่ารำคาญกลับดังขึ้นต่อเนื่องไม่มีทีท่าว่าจะยอมหยุด นั่นทำให้เอพิลต้องขยับแขนไปหยิบโทรศัพท์มาปิดเสียงก่อนจะต้องตาสว่างด้วยความตกใจ เมื่อพบว่าโทรศัพท์เอามาปิดเสียงในมือนั้นไม่ใช่ของตัวเองแต่เป็นของคีตะที่จงใจตั้งปลุกทุกสามนาทีจนกว่าเอพิลจะดีดตัวลุกจากเตียง
ตื่นสักทีรีบไปอาบน้ำแต่งตัวเดี๋ยวทำข้าวเช้าง่ายๆให้กินเบอร์รี่บอกว่าคุณชอบกินข้าวไม่ตรงเวลาจนเป็นโรคกระเพาะเอา เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณเข้ามาห้องผมได้ยังไงเนี่ย เบอร์รี่ให้คีย์การ์ดสำรองไว้เผื่อเวลาฉุกเฉินแล้วก็ให้ผมใช้เข้ามาปลุกคุณได้ถ้าวันนั้นต้องถ่ายงานด่วนถ้าโตพอจะรู้เรื่องแล้วคงไม่ต้องพูดซ้ำสองนะ เออรู้แล้วนะคนอะไรว่าดุชะมัดเลย จะแหวกวูบงี่เง่านี่
นอกจากตารางงานที่คีตะจัดระเบียบแกมบังคับให้เอพิลทำตามคีตะยังรู้จักเบอร์รี่ว่าเอพิลมักไม่ค่อยแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว โดยเฉพาะกับเยลลี่นักแสดงสาวคู่จิ้นพอยิ่งเกิดเรื่องเมื่อวานทำให้เอพิลมองเยลลี่ไม่ค่อยดีกว่าเดิม แต่คีตะก็แนะนำให้เอพิลลดอคติพูดดีๆกับเธอดูซึ่งผลก็ออกมา work กว่าที่คิดเพราะเยลลี่ไม่เหมือนกับพี่ชายของเธอตรงที่พูดคุยกันรู้เรื่องและมีเหตุผลกว่า
เราดูเรื่องที่พี่ยีนไปหาเรื่องเอพริลวันก่อนแล้ว เราขอโทษด้วยจริงๆนะ เพื่อความสบายใจเราจะไม่ทักไลน์ตื้อเอพริลอีกแล้วล่ะ
เออไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก ฉันว่าเราสองคนน่ะเป็นเพื่อนที่ดีกันได้นะ
เราก็จะเตือนเตือนพี่ยีนด้วยว่าไม่ให้มาหาเรื่องเอพริลอีก เอพริลนายเท่มากเลยนะ ที่มีอะไรก็มาเปิดอกคุยกับเราตรงๆอ่ะ
ทีแรกเอพิลก็รู้สึกไม่ค่อยชอบใจนิดหน่อยที่ถูกคีตะจัดระเบียบตารางชีวิตใหม่แต่เมื่อเขาค่อยๆทำใจยอมรับอย่างไม่ค่อยมีทางเลือกได้ก็พบว่า ตารางแต่ละวันนั้นก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเอพิลเริ่มไปทำงานตรงเวลาบ่อยจนคนในกองยังแปลกใจแถมไม่ต้องไปหาหมอเพื่อรักษาโรคกระเพาะแล้วด้วยเพราะได้กินอาหารตรงเวลามากขึ้นจากคิวที่คีตะคอยจัดให้
ไม่คิดเหมือนกันนะเนี่ยว่า werewolf อย่างคุณจะทำงานละเอียดได้ดีขนาดเนี้ยนึกว่าถนัดแค่เรื่องต่อยตีชาวบ้าน ก็คงเหมือนคุณนั่นแหละปกติแวมไพร์จะเย็นแล้วก็เจ้าระเบียบแต่ว่าคุณเนี่ยรู้สึกว่าจะตรงข้ามทุกอย่างเลยนะครับ พูดมากนะขับรถไปเลยไปแต่ถ้าเมื่อยเมื่อไหร่ก็บอกได้นะจะได้สลับกันขับบ้างถึงฉันจะเอาแต่ใจแต่ก็ไม่ชอบเอาเปรียบใครทั้งนั้นแหละนะ <laughs> โอเคโอเค
ในช่วงหนึ่งของซีรีส์จะมีฉากที่ต้องออกต่างจังหวัดเพื่อถ่ายทำเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์เต็มคีตะก็ขับรถมาส่งตามประกบตัวติดกับเอพิวตลอดเวลา แต่แล้วในช่วงวันที่ห้าหลังถ่ายทำยีนที่เราจังหวะตอนเอพิวกับเยลลี่ถ่ายละครเสร็จก็มาชวนทั้งสองให้ไปหาอะไรกินด้วยกัน
ไม่ต้องมองข้าอย่างนั้นหรอกนะถ้าข้าจะเอาคืนจริงแล้วก็ข้าทำไปนานแล้วล่ะเห็นแก่เยลลี่ขอไว้หรอก
ไปด้วยกันสิเอพริลชวนพี่คีตะไปด้วยก็ได้นะ หลายๆคนสนุกดี
เห็นขี้ตาบอกว่าไม่ค่อยสบายน่ะเดี๋ยวทิ้งข้อความเอาไว้ก็ได้
ทว่ามื้อเย็นที่ยีนชวนครั้งนี้ไม่ได้จบแค่ร้านอาหารธรรมดาข้างทางอย่างเดียวแต่กลับไปจบที่ร้านเหล้าไกลๆจนเมาแอกลับมาด้วยกันทั้งหมดแต่ที่หนักที่สุดก็น่าจะเป็นยีนส่วนเอพิวกับเยลลี่ที่พอกึ่มๆได้สติอยู่บ้างต้องช่วยกันหามพามาส่งในห้อง
เฮ้ย ก็เห็นว่านานๆมาเปลี่ยนบรรยากาศที่นี่ ดื่มใหญ่เลยอะ ดีนะเอพริลมาด้วย ฉันคนเดียวแบบพี่ชายไม่ได้แน่ๆ
ไม่เป็นไรหรอกเธอก็เมาอยู่ไม่ใช่เหรอไปนอนพักก่อนก็ได้นะเดี๋ยวทางนี้ฉันจัดการเอง
แต่แล้วก็เกิดเรื่องที่ทั้งเอพิวกับเยลลี่เองก็ไม่คาดคิดเพราะแอลกอฮอล์ที่ยีนเอาเข้าปากไปหลายแก้วคล้ายกับไปกระตุ้นในร่างกายจนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เผ่าพันธุ์ werewolf ที่ดูเหมือนแข็งแรงไม่ป่วยง่ายเมื่อเทียบกับแวมไพร์แต่กลับมีอาการประหลาดที่ไม่อาจจะรักษาให้หายขาดได้ อาการนั้นเรียกว่า heat หรือฤดูที่ต้องการหาคู่ครองมามีความสัมพันธ์ด้วยนั่นเอง
พอนายมาอยู่ใกล้ๆแล้วก็ไม่คิดว่าตัวของนายจะกลิ่นหอมขนาดนี้ ไอ้ยินนี่แกจะทำบ้าอะไรอ่ะอย่านะเว้ยถ้าเมาแล้วก็ไปนอนเลยไป ปากนายน่าจุ๊บจังเลย มามามาให้พี่ยีนคนนี้จุ๊บหน่อยเร็ว ไม่เอาไว้ไอ้เวรนี่จะไม่มีทางให้นายขโมยจูบได้ฉันไปเด็ดขาดเลย
แต่ก่อนที่เอพิวจะถูกยิงขโมยจูบแรกไปนั้นเองข้างของอีกฝ่ายก็ถูกหมัดของใครบางคนเสยเข้าเต็มแรงจนสลบไป คีตะที่เพิ่งฝืนไข้พอตื่นมาเห็นข้อความที่เอพิวส่งมาด้วยสัญชาตญาณบางอย่างทำให้เขารับรู้ว่าเอพิวกำลังตกอยู่ในอันตรายและมันก็เป็นไปอย่างที่ลางสังหรณ์บอกเอาไว้จริงๆ
ไม่ต้องกลัวนะคนดีหมอนั่นไม่ได้ตั้งใจหรอกแค่ฮีทกำเริบนิดหน่อย เดี๋ยวฟื้นขึ้นมาก็หายเป็นปกติแล้วล่ะ แล้วนายไม่เป็นไรใช่ไหมมันทำอะไรนายหรือเปล่ายังโชคดีที่นายมาทันคิดว่าต้องเสียจูบแรกให้หมอนั่นซะแล้วอ่ะสยองชะมัด
คีตะพาเอพิวกลับเข้ามาในห้องครั้งนี้คีตะไม่ดุไม่ว่าอะไรเหมือนที่ผ่านมาแต่กลับเอาอกเอาใจเช็ดตัวเปลี่ยนเสื้อชงมะนาวน้ำผึ้งให้อีกฝ่ายส่างเมา การกระทำที่อ่อนโยนนี้ทำให้เอพิวใจเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อนในชีวิต
เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณยังไม่เคยจูบใครมาก่อนเลยงั้นเหรอ ก็ก็ใช่นะสิ ในซีรีส์อันนั้นไม่นับนะฉันขอใช้มุมกล้องตลอดอะส่วนแฟนฉันยังไม่เคยมีด้วยซ้ำไปแต่ถ้าจะมีแล้วก็ ฉันก็อยากจะมีกับคุณนะคีตะฉันชอบคุณ
เอพิวพูดแค่นั้นคีตะไม่รอขออนุญาตจากอีกฝ่ายแต่กลับใช้นิ้วโป้งบรรจงลูบกลีบปากสีสวยของอีกฝ่ายอย่างแผ่วเบาก่อนที่จะกดน้ำหนักริมฝีปากของตัวเองทาบทับลงไป เอพิวเองก็ตอบรับรสจูบที่แสนหวานนั้นอย่างเต็มใจก่อนที่ภาพทุกอย่างจะถูกตัดไปที่โคมไฟใกล้เตียงนั่นเอง
เสียงดังจังเลยตั้งปลุกอีกแล้วเหรอคุณ งั้นเหรอ โทษทีนะฝากปิดเสียงให้หน่อยได้ไหมฉันจะนอนต่อ อ๋อพี่เบอร์รี่ส่งอะไรมา เป็นไงคืบหน้าบ้างไหมแกบอกชอบเอพริลไปหรือยัง เอ๊ะ นี่มันหมายความว่ายังไงกันเนี่ยคีตะตื่นมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนเลยนะ
ในที่สุดความลับที่คีตะมารับอาสาเป็นผู้จัดการส่วนตัวของเอพิวก็โป๊ะแตกเบอร์รี่สารภาพความจริงว่าคีตะแอบชอบเอพิวมาตั้งแต่ก่อนที่เอพิวจะเข้าวงการบันเทิง ตัวเอพิวเองก็ถูกที่บ้านตามใจแต่เด็กติดนิสัยนั้นมาจนโตก็ไม่เลิกทำให้คนในวงการบางคนเอือมละอา เบอร์รี่จึงตัดสินใจลองฝากความหวังไว้กับคนปากร้ายอย่างคีตะเพราะเชื่อว่าน่าจะกำราบเอพิวได้อยู่หมัด
ลงทุนนะชอบผมถึงขนาดที่ว่าอย่ามาเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้ ทนฟังผมเหวี่ยงใส่ทุกวัน แต่กลายเป็นผมเองเนี่ยสิที่เมาแล้วก็ชิงบอกชอบคุณก่อน ขี้โกงว่ะ อย่าโกรธพี่เลยนะคุณดี พี่ก็จะบอกเราอยู่นี่ไงพี่ชอบเราชอบเรามานานมากแล้วด้วย โอเคไหมครับ